เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดอะ เบส นะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นรายการ Podcast นะครับ <laughs> เป็นการพูดคุยซะมากกว่านะครับ ก็เรื่องของเรื่องนะครับ วันนี้เนี่ยทุกคนก็คือว่ามีหลายคนทักท้วงผมมาเยอะมากนะครับ ว่าเมื่อไหร่พี่จะทำ One Man Squad ในโหมดใหม่หรือว่า เอ้ยไม่ใช่โหมดใหม่ดิด่านใหม่นะครับ ในโหมด br นั่นก็คือด่าน Black out นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดให้กับทุกคนฟังนะครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยก็พยายามนะครับที่จะทำ หนึ่งสี่ กับโหมด Black out ไปหลายรอบมากนะครับ แต่ผมขอพูดไว้เลยว่ามันมีหลายปัจจัยมากนะครับที่ หนึ่งสี่ ในโหมด br ในช่วงนี้เนี่ยก็ว่ายากแล้วนะครับ ยิ่งเป็นด่าน Black out ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับว่าทำไมมันถึงยากแล้ว ใครที่อยากจะไต่แรง br ช่วงนี้นะครับผมก็จะมีทริคดีๆบอกให้กับทุกคนนะครับ
ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะ
หา
มีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง. เลือกแพ็ค สอง. โอนเงิน สาม. ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
ผมจะไม่พูดถึงในด่านเดิมในโหมด br นะครับ ด่านเดิมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายัง One Man Squad ได้นะครับ ก็ได้ดีเลยละกันนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ปกตินะครับ หนึ่งสี่ ผมก็สามารถเล่นได้นะครับในด่านใหม่ เอ๊ะ ด่านเก่าเนาะ และทำไมด่านใหม่มาถึงเล่นยากนะครับ ก็ปัจจัยหลักเลยนะครับ หนึ่ง ก็เป็นเรื่องของหาปืนที่เซตลำบากนะครับ ก็ถ้าเป็น One Man Squad เนี่ยเราก็ต้องมีปืนที่เข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วที่สำคัญในช่วงนี้เนี่ยมันตายง่ายมากนะครับ ตายง่าย แล้วก็หายาที่แบบว่าเป็นเหมือนอะดรีนาลีนนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวถ้าพูดแบบนี้ทุกคนอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นข้อๆเลยละกันนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรถนะครับที่ drop เยอะมากนะครับ โอ้โห ถ้าเป็นด่านใหม่ในโหมด br นี่บอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่เกมยิงปืนแล้วแหละครับ มันเป็นเกมขับรถชนกันซะมากกว่านะครับ ก็ถ้าใครเล่น One Man Squad นะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่าถ้าขับรถไปแล้วเนี่ย โอ้โห โดนไล่ตาม โดนจี้ โดนปิด โอ้โห มันยากมากนะครับที่จะหนีหรือว่าขับรถไปชาร์จเขานะครับ บอกไว้เลยว่าถ้าขับรถไปชนเขาปึ้งนะครับ แล้วก็จอดยิง บอกไว้เลยว่าคุณคิดผิดแล้วละครับ ทำได้ยากมากถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ ยิงได้นะครับ แต่ตัวที่สองมานี่บอกไว้เลยว่า ยิงเราดับได้แป๊บเดียวเลยนะครับ สอง ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บปืน loadout นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่มีใครหลายคนถามผมมานะครับว่าปืนใน loadout เนี่ยพี่ใช้ปืนอะไรนะครับ แต่งเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้วผมก็ใช้เป็นปืนเฟนเนกนะครับที่ใช้อยู่ประจำนะครับผม แล้วก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับ โอ้โห กล่อง loadout นี่แบบเดือดยิ่งกว่ากล่อง airdrop อีกครับผม เขาแบบต้องการที่จะเอา ปืนจากกล่อง loadout นะครับแล้วมันเอายากมากนะครับจริงๆมันเอาก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับมันเอาได้นะครับแต่ว่าที่มันเซ็งเลยก็คือโหกว่าจะได้เก็บปืนที่เราเซตไว้เนี่ยก็เข้ากลางเกมไปแล้วครับกว่าจะได้ใช้นี่โอ้โหตายก่อนจะไปเก็บ loadout เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า loadout กว่าจะมาโอ้โหกล่องกว่าจะตกนะครับถึงแม้ว่ากล่องมันจะตกมาเยอะก็จริงนะครับโดยประมาณก็อยู่ประมาณสามกล่องเนาะในเที่ยวบินหนึ่งนะครับแต่ว่าคนในเกมมันมีเยอะครับเขาก็โถมกันไปเนาะแล้วที่สำคัญใครที่เป็นแบบเล่น one man squad นะครับไปเก็บปืนใน loadout เนี่ยลำบากมากๆนะครับถ้าไม่โอ้โหจุกดีๆนี่หัวแตกได้ง่ายเลยนะครับสามก็จะเป็นเรื่องของ perk นะครับผมที่ perk เนี่ยโอ้โหปืนใส่ perk ได้สามชิ้นนะครับใครนะครับผมที่เล่นปืนนี้ไม่เก่งปืนนั้นไม่เก่งนะครับยังไงก็ปืนทุกปืนโอ้โหเกือบจะดีเท่ากันทุกปืนนะครับอยู่ที่ว่าอัตราการลั่นกระสุนปืนไหนเร็วนะครับถ้าอัตราการลั่นกระสุนปืนอะไรที่มันเร็วๆแล้วก็ระยะ damage มันไกลนะครับปืนนั้นจะเป็นปืนที่โกงมากๆนะครับเพราะว่าแรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนหรืออ่าเรื่องของการซูมเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันมี perk ปืนที่ใส่ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย perk ปืนมีถึงสาม perk เนี่ยที่ใส่ได้โอ้โหทำให้เราเล่นปืนนั้นได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ผมจะมี trick ดีๆให้กับทุกคนนะครับทำไมปืน loadout มันถึงดีนักดีหนานะครับก็คือว่าสังเกตได้ไหมครับว่าปืนในช่วงนี้เนี่ยจะไม่มีคลาสนะครับถ้าเป็นแบบในซีซั่นก่อนใช่ไหมครับเราสามารถเก็บปืนมันจะมีตั้งแต่ปืนแบบขาวเลยไม่มีของแต่งนะครับแล้วก็จะมีปืนเอ่อม่วงบ้างปืนทองนะครับก็จะมีของแต่งให้เราใช่ไหมแต่ว่าในตอนนี้นะครับการเอ่อฟาร์มของเนี่ยจะมีปืนอยู่แค่คลาสเดียวนะครับก็คือหยิบมาไม่มีของแต่งเลยครับ <laughs> นั่นแหละครับผม perk ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วที่มันโกงไปกว่านั้นแล้วทำไมคนถึงรีบไปเก็บ AirDrop ที่เป็น loadout ล่ะเพราะว่ายิ่งเราใส่ perk ได้สามชิ้นแล้วก็มีของแต่งที่เราเซตไว้โอ้โหปืนนั้นแบบมันจะยิ่งโกงเข้าไปใหญ่แล้วก็ดีเข้าไปใหญ่ครับยิ่งถ้าแบบ late game มานะครับไม่ได้มีปืน loadout เนี่ยโอ้โห one man squad ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่นะครับเรื่องที่สี่นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของยานะครับโอ้โหยาที่บอกไว้เลยว่ามันมีข้อเสียหลายอย่างมากนะครับเมื่อก่อนนะครับอะดรีนาลีนนะครับเป็นการเก็บมาแบบโอ้โหหาได้ง่ายนะครับเจอในกล่องยาอะไรแบบนี้ก็เจอได้ง่ายเนาะแต่ว่าเวลาที่เรากดใช้นะครับมันสามารถวิ่งได้อยู่ครับวิ่งจุกได้สบายเลยครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเกราะนะครับเพิ่มเกราะในซีซั่นนี้ผมก็อยากจะเรียกเป็นอะดรีนาลีนแล้วกันนะครับมันแบบติดปากเนาะก็เป็นเกราะเพิ่มเกราะมาสี่หน่วยนั่นเองนะครับหรือว่าสองร้อย เอช พี ของเกราะนั่นเองนะครับผมก็เวลากดใช้เกราะอันนั้นนะครับผมทุกคน มันไม่สามารถสไลด์ได้นะครับมันจะเป็นการแบบวิ่งช้าๆนะครับไม่สามารถสไลด์ได้ไม่สามารถจุกได้เลยนะครับคือมันจะทำให้เราเคลื่อนที่ช้าลงนะครับเวลาที่เราปั๊มเกราะใหญ่เนาะและที่สำคัญคือมันหายากมากนะครับแล้วยาน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับปั๊มแล้วแบบปั๊มแล้วมันช้านะครับมันช้ามากกว่าจะปั๊มยาแบบเสร็จแต่ละครั้งนะครับนั่นแหละก็เป็นข้อเสียที่ยาเนี่ยเป็นปัจจัยหลักมากๆนะครับห้าก็จะเป็นเรื่องของกระสุนนะครับ อันนี้ก็เอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่เอ่อ make sense นิดหน่อยนะครับมันมีนิดๆหน่อยๆที่แบบกวนใจเรานะครับก็เราเก็บกระสุนนะครับในช่วงนี้เนี่ย เอส เอ็ม จี Assault Rifle นะครับก็เก็บกระสุนได้ สี่ร้อย ใช่ไหมครับเมื่อก่อนนี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับโอ้โหเก็บรอบเดียวใช้ยันจบเกมนะครับแต่ในตอนนี้ครับ เอส เอ็ม จี เซ็งมากครับคือผมเป็นคนที่ใช้ เอส เอ็ม จี ใช่ไหมแล้วก็ใช้ เอส เอ็ม จี แล้วเนี่ยกระสุนมันหมดเร็วนะครับยิงแป๊บเดียวก็หมดก็หมดแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าผม late game มาแล้วนะครับผมยิงคนแล้วผมไม่ไปเก็บกล่องเนี่ยผมก็จะไม่มีกระสุนใช้เลยนะครับไปหา drop ตามบ้านได้ทีนี้แบบน้อยมากนะครับต้องไปเก็บตามกล่องนะครับแล้วเราไปเก็บตามกล่องแล้วมันมีข้อเสียอะไรล่ะครับเพื่อนเขาก็จะมาเก็บมาช่วยเพื่อนหรือว่ามาอะไรแบบนี้เนาะเราก็ต้องยิงแบบเพื่อนให้มันตายไปเลยไม่ให้เป็นกล่องไปเลยเราก็จะไปเก็บของนะครับแต่สุดท้ายแล้วเพื่อนเขาก็จะมาแบบลุมกระทืบเราเหมือนเดิม <laughs> นั่นแหละครับผมเก็บกระสุนยากนะครับ late game เนาะหกก็จะเป็นเรื่องของกระเป๋านะครับกระเป๋ามันเป็นข้อเสียยังไงครับผมทุกคนคือกระเป๋าเนี่ยถ้าเราได้กระเป๋าแบบ rare ที่สุดเลยเนาะเป็นกระเป๋าใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับก็สามารถเก็บยาเก็บอะไรได้นะครับแต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่าระบงระเบิดอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหมันเก็บได้เล่น One Man Squad อะเก็บระเบิดแทบจะไม่ได้เลยครับส่วนใหญ่จะเป็นยาล้วนๆเลยครับผมก็คือเราโดนยิงสวนมาอะไรแบบนี้เราก็ต้องจุกไปเพิ่มเลือดนะครับเราไม่มีเพื่อนที่เราจะคอยขอยาเขาหรือว่าแบ่งปันยากันนะครับก็เลยกระเป๋าเป็นปัจจัยสำคัญมากของ One Man Squad เนี่ยที่เวลาที่เราเก็บยาหรือว่าเก็บระเบิดมาด้วยนะครับมันไม่เพียงพอครับ One Man Squad เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแบบจุดด้อยอีกจุดหนึ่งเลยนะครับสำหรับ One Man Squad นะแต่บอกไว้เลยว่าที่ผมมาพูดคลิปวันนี้นะครับมันเป็นเกี่ยวกับการ One Man Squad นะครับถ้าเล่นทีมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเจ็ดนะครับผมก็เป็นเรื่องของ map ครับผมทุกคนอันนี้แบบเห็นได้ชัดมากนะครับก็คือ map ใหม่นี้นะครับคือโอ้โหบ้านเมืองนี่แบบถ้าเป็นบ้านเมืองอ่ะก็จะเป็นบ้านที่แบบหน้าต่างเยอะมากครับโผล่ตรงไหนก็ได้ขึ้นลงอะไรได้หมดนะครับถ้าเล่น One Man Squad แล้วบู๊เนี่ยอาจจะโดนดักได้นะครับก็ถ้าไปในเมืองอะไรแบบนี้เนาะบ้านมันแบบ หน้าต่างมันเยอะมากครับมันขัดใจตรงที่ว่าสายกับดักอะไรแบบนี้ชอบมากนะครับเขาสามารถดักเราได้ง่ายมากๆง่ายกว่า map เดิมเยอะมากๆนะครับแล้วอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของแบบบนดอยบนภูเขาอะไรแบบนี้โขดหินอะไรแบบนี้โอ้โหคือโขดหินเอาตั้งแค่โขดเดียวครับแบบก้อนเดียวหรือว่าบางทีอาจจะมีก้อนอีกสองก้อนที่แบบวางติดต่อกันอะไรแบบนี้แต่บอกได้เลยนะครับว่ามันหลบไม่ได้ครับ One Man Squad แบบเวลาโดนล้อมอะไรแบบนี้ โอ้โห ต้นไม้นี่บอกไปเลยว่าตัดไปเลยนะครับหลบจุกไม่ได้แน่นอนครับต้นไม้ต้นเดียวแต่ว่าก้อนหินนะครับโอ้โหคือทำก้อนหินมาเหมือนแบบประชดนะครับเหมือนให้ขับรถง่ายขึ้นเลยจริงๆ จี เอ็ม เขาก็เคลมมาแล้วนะครับว่า map ใหม่นี้เนี่ยขับรถได้ง่ายขึ้นนะครับเอ่อสิ่งกีดขวางน้อยลงนะครับแต่มันเป็นข้อเสียสำหรับ One Man Squad นะครับสิ่งกีดขวางน้อยลงแต่บ้านนี่โอ้โหโคตรทึบนะครับแต่บนเนินบนเขานี่โอ้โห ที่หลบน้อยมากครับ One Man Squad เลยยากนิดนึงนะครับ ส่วนอีกอย่างก็เป็นเรื่องที่ แปด นะครับ แปด เลยก็คือมันตายง่ายครับผมในซีซั่นนี้โอ้โห ตายง่ายจัดจัดตายแบบตายง่ายเกินนะครับ โดน snipe ยิงโป๊ะเดียวอาจจะตายได้เลยครับ ยิงหัวอะไรแบบนี้คือมันแรงมากนะครับ แล้วก็ปืนกลอะไรแบบนี้โห ยิงแป๊บเดียวตายครับ ถ้าจุกไม่ดีนี่แบบก็ตายง่ายเกินนะครับ แล้วมันก็เป็นข้อดีสำหรับผมด้วยนะครับ ผมสามารถยิงเขาตายง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราแบบพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับ ตายง่ายมากๆครับผม มากถึงมากที่สุดเลยทีเดียว เก้านะครับผมก็เป็นเรื่องของยานพาหนะครับผม อันนี้บอกเลยว่าเป็นข้อเสียที่แบบเยอะมากๆนะครับ ก็อย่างเช่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรื่องรถเนาะ ก็พังง่ายครับ มันพังง่ายจริงๆครับ โดนล็อกแป๊บเดียวระเบิดได้เลยนะครับ คือ มันพังง่ายเกินไปครับ เวลาผมเล่นแล้วอ่า One Man Squad ใช่ไหมขับรถไปคนเดียว เขาขับรถมาแบบ สองสาม คันนะครับ มีคนยิงด้วยหนึ่งคนอะไรแบบนี้โอ้โหมันมันบีบคั้นหัวใจเหลือเกินนะครับ โดนไล่อะไรแบบนี้เนาะ มันพังง่ายเกินนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือฮอนะครับ ฮอเป็นอะไรที่ผมใช้บ่อยมากเลยครับ แล้วมันมีข้อเสียตรงไหนรู้ไหมครับผมทุกคนก็คือขับไปแถวบนอ่าเขาอะไรแบบนี้หลายๆคนที่ดูผมเนาะก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบขับฮอแล้วแบบชนคนอื่นเขานะครับ <laughs> เวลาชนคนอื่นเขาแล้วแบบโอ้โหสะใจดีเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ครับใน map นี้ไม่ได้เลยนะครับยิ่งเป็นฮอ Legend ที่ผมใช้นะครับ ปีกไปติดกับอ่ากิ่งไม้นะผมโอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วฮอพังง่ายมากๆครับชนต้นไม้ได้แบบรถทีนี่แบบยี่สิบนะครับฮวบมากนะครับและที่สำคัญเลยก็คือเวลาที่เราขับมาเร็วๆแล้วไปชนเขาใช่ไหมปึ๊กเกาะเขาแตกแล้วเราลงจากฮอแล้วไปยิงเขาอะไรแบบนี้นะครับฮอเนี่ยก็พังอีกแล้วครับเลือดของฮอลงไปยี่สิบสามสิบเลยนะครับโอ้โหคือมันมันจะเกินไปไหมนะครับ <laughs> แล้ว sniper นะครับเจาะไปที่ฮอเนี่ยง่ายมากครับยิงแป๊บเดียวนี่แบบฮอพังเลยนะครับผมอันนี้ก็ควรระวังหน่อยเนาะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับของยานพาหนะก็คือแปลกมากครับไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรืออะไรเนาะขับมอไซค์อะไรแบบนี้นะครับขับไปขับมาปึ้งชนอะไรก็ไม่รู้ครับผมยังงงเหมือนกันเนี่ยว่าผมไปชนอะไรแล้วก็นั่นแหละครับสีมองเท่งกับเดสมอเล่ฮะไม่ว่าจะเป็นอ่ารถมัสแตงนะครับผมโอ้โหรถโหลดต่ำนะครับขับลงเขาอะไรแบบนี้นะครับแล้วจะลงถนนเนี่ยปึ้งไปติดอะไรก็ไม่รู้ครับอ๋ออันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่รำคาญใจผมมากๆนะครับในการเล่น One Man Squad นะครับผมแล้วสิ่งสุดท้ายเลยนะครับก็คือสิบนะครับผมอันนี้ผมให้เป็นอย่างสุดท้ายเลยก็คือ One Man Squad นะครับเป็นการเล่นที่แบบเหงามากไม่มีเพื่อนไม่มีใครคอยช่วยนะครับแต่มันเป็นมันมีข้อดีตรงนี้ว่าเราจะได้ฝึกฝีมือใช่ไหมครับเราก็จะได้แบบโชว์ศักยภาพในตัวเองนะครับผมก็ชอบเล่น One Man Squad ลง br เนาะแต่ว่าอนาคตก็มีอยู่แล้วนะครับผมลงให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้มาพูดถึงทำไมมันถึงยากนะครับก็คือว่านั่นแหละเล่นคนเดียวเหงามากนะครับไม่มีใครช่วยแล้วที่สำคัญตายง่ายใช่ไหมครับแล้วผมก็งงมากข้อสุดท้ายนี่เนี่ยจะรักกันไปไหนครับ <laughs> เล่นกันสี่คนนี่แบบโอ้โหอยู่ตัวติดกันเลยนะครับไปยิงคนหนึ่งนี่แบบเหลืออีกสามคนมองหน้ายิ้มมาหาผมเลยนะครับ โอ้แม่เจ้าถ้าไม่ได้จุกในบ้านเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าผมหนีลำบากมากครับยิ่งเป็นบนเขาเนาะโหโถมมามีหินก้อนเดียวนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าน้ำตาไหลเป็นทางนะครับ ก็นั่นแหละครับผมนี่ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะที่ช่วงนี้ผมอาจจะไม่มีคลิป One Man Squad สักเท่าไหร่นะครับอาจจะเล่นกับทีมบ้างนะเพราะว่ามันเล่นยากไปนะครับผมทุกคนอาจจะต้องแบบฝึกให้ชินหน่อยนะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมเล่น เอ็ม พี มาบ่อยเกินไปนะครับในช่วงนี้ผมก็เลยต้องปรับตัวเล่น br สักเล็กน้อยนะครับถ้าเล่นกับทีมเนี่ยโอ้โหผมกล้าบูแน่นอนนะครับแต่ One Man Squad นี่บอกไว้เลยว่าลำบากมากครับ นั่นแหละครับผมก็เป็น สิบ ปัจจัยนะครับที่เล่น One Man Squad ใน map ใหม่ยากมากๆนะครับผมนี่แหละจึงเป็นเหตุผลนะครับที่หลายๆคนไม่ค่อยจะลง One Man Squad ในโหมดนี้สักเท่าไหร่นะครับสังเกตเห็นสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับที่เป็น One Man Squad อะไรแบบนี้เนาะก็จะไม่ค่อยจะเล่น map นี้สักเท่าไหร่นะครับจะไปเล่น map แรกซะส่วนใหญ่เนาะเป็น map ดั้งเดิมนะครับหรือว่าเป็น map คลาสสิกนั่นเองเนาะ map นั้นอ่ะผมเล่นได้นะครับ One Man Squad ได้สบายเลยเนาะเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น map นี้ลำบากนิดนึงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าละกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย